อันนี้ยังนี่ บอกแล้วว่าเอาช่องตัวตั้งแล้วเอาชุดกับหนึ่งไปใส่ ตาบ่แนมบ่นี่ศูนย์นี่เก่าโอ้ย ปฏิเด้อ เอาเก่าตั้งไว้
เก่าตั้งไว้
เก่าตั้งไว้เด้อชื่อเด้อ มันจะมีมังกรมันแก้งอยู่นี่เนี่ยมันว่าให้โกนไหม ไม่เคยออกเลยข้างล่างว่าฉัน กูก็เลยทำให้เห็นเป็นจังไดออกบ่มึง <laughs> บาทนี่กูก็เฮ็ดอีกกันแหละ
เขียนวันที่ไว้บ่ วันที่
ทำอีก
อ่า
แต่ยังบ่ให้ดอกตะลังนี่ <laughs> ตะลังยังบ่ให้
ตารางบ่ทัน ให้แค่สามตัวนั่นนะ
เอาตัวนี้ตั้งไว้เด้อชื่อเด้อ
ครับ
เอาตัวนี้ตั้งไว้ เอาช้องเอาชามไปใส่เด้อ เอาช้องเอาชามไปใส่ หนึ่งตัดทิ้งเลยเด้อหนึ่งตัดทิ้งเตะทิ้งเลยหนึ่งนี่นะ
เขียนวันที่นะเอาปากกาน้ำเงินน้ำเงิน
งานนี่บ่มีเด็กหน่อยเพิ่นเว้า เอาคือหลายแต่มาแต่
หลายบุญปูเนาะ
บ่
ลูกหลานมาหาปูลูกหลานปู
มาหลายๆเพิ่นมาเอาทรัพย์นี่นะ
โอ้ยอยากได้อยู่ละปูเอ้ยทรัพย์ ตั้งใจมาเอาทรัพย์น้ำปูดินี่
ได้อยู่
ตาจะได้ทรัพย์ไง
สีปูแล้ว จ้า
อันนี้แนวแก่แนวแก่ แนวแก่บ่เป็นหนัง พ่อมวนมวนนี่แหละอีหน่อยพ่อ เออ
ยายเมาไหมล่ะปู
ฮะ
ยายเมากินเป็นยา
เอายาแล้วพอมวนแล้ว นะ เอาไปเด้อเชื่อ จื้อว่าดักกูบอกเนี่ย ขีดสิ จำได้บ่เดี๋ยวมึง คืนที่กูบอกนั่น ในมือไผนี่ น่ะเห็นบ่ หนึ่งก็เอาอันนี้ตัดทิ้งให้แน่เขียนไหม
เขียนใหม่เลยลอกใหม่แต่บ่เขียนนั่น
ไปล่ะ
เออหน้าคือกันนั่นแหละ บ่หน้าต่อกันไหม
โอ้ยบักสู้
แล้วก็เรียกปูเออนั่นแหละ
เจ้านี่
บักสู้
เออนั่นล่ะเออ
บักสู้
เขียนเลขจั่งซี้
แม่น
นั่นที่ชอบบ่ เอากูคือเครียดบ่ทันได้เศร้าอยู่จะให้เขาบ่ได้
บ่เครียดดอกปูบ่เครียด
เศร้าเครียดบ่
เศร้าเครียดตัว
ไปสั่น น้อย ชอบผ่านนี่คือเก่าช่องเด้อ ออกผ่านเฮ้ย ชอบผ่าน ไปแง่ไข่มดแดงก็มีอันเดียวแหละไปกับผู้ชาย5 คนก็ไปแง่ไข่มดแดงงัดกันงัดกันงัดกันงัดโลดเด้เฮ้ย แง่ไข่มดแดง
หลายพร้อมบ่ปู
ได้ไหล มึงเอาผลนะสุวรรณดูห้องเขามาผล4 คัน 5 คันอยู่ผลมึง
เขียนจั่งใดล่ะปู่
นะ
เขียนจั่งใดนั่น
อันเขียนบ่ เขียนมา
ตัวใดบอกเพิ่น
ขอถามนะลูก หล่อที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพอ่ะเขาทำ งานก็ไปดีไหม
ขีดยาวข้างล่าง
ผู้ใดล่ะบาดจ้ะ
ขีดยาวไปขีดยาว
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปู่จะให้เขาเขียนขันถามอย่างนี้
ขีดแดด
ถ้าเพิ่นบอกก็ได้
เอา
ขันมึง
ว่า
แล้วสิปอน
อ่ะ
ตัวใดก่อน
เขียนมาเด้อ ให้ขัน เอาใบเด้อ
เนี่ยไออ่อน
เอาใบเดียวให้เขาเขียนเด้อใส่กับขัน
หนูผู้เอิ้น
ขันชื่อ อันนี้เขาเรียกไปแง่ไข่มดแดงงัดจังงัดจังงัดจังงัด บ่มีช่องเก่าบ่ได้กินเก่าช่องบ่ได้กินแต่ว่า
เมาเบิ่ง
ตัวใดตั้งไว้ปู่ถามเพิ่น
เขาจะได้ตั้งก่อนปู
ตรงวันไปคิดเนาะ
25
มันตรงวันนะบ่
ตรงวันล่ะปู่
ขีดยาวระวังสิเลยแบบปู
สันเดียว
ออกวันที่ตรงวันที่16กันล่ะ
ตรงวันอยู่บ่
ตรง
โอ้มันพาอีกบ่บ่มีวันพักอะ
ตรงตรงครับ ตรงวันพาได้แล้ว16โอ้10
บ่นะ
เอาเขียน
16ตรงวันพระบ่
ตัวเด่นๆมันโทษ
เลขที่ออกมันตรงวันพระบ่วันศีลบ่
เขียนอีก นี่
ในโทรศัพท์มีบ่ แต่มันตรงมือดอก
16มันตรงกับวันหยังวันพุธวันพฤหัส
เขียนอีก
บ่ตรง
บ่ตรงวันพระเด้อ
นี่ มาหุ้มไอ้หุ้ม ท่านนี่
มือแม่นๆนะ
แม่นแม่น นะ แม่นค่ะ บ่แม่นจังได้มันเอาของกูไปทุกทีทุกที กินแต่8 9 7 9อันนี้มากิน16 17พอนะ ก็บอกแล้วถ้ามันตรงวันพระมันก็จะมา19ข้ากูไปคุยกับผู้บ่าวมันบ่ได้มันก็เตะของกูกลับหัวไว้โหลดแล้วเอ้ย แกล้งหน่อยๆมันว่าพอให้เจ็บใจเด่น แต่บัดนี้เตะของกูบ่ได้เด้ เพราะว่ากูเอาบน อันเด็กเก่านี่ไปตั้งไว้กูเอาหินพุ่นเด้ไปตั้งไว้ เตะแล้วมึงเจ็บขาเดี๋ยวมึงเตะยังไงก็บอกกลับหัวเด้อบัดนี้
จ้า
กูลืมข่าวเนาะรู้ว่าเขาจิเตะอยู่กูบัดเอานุ่นไปวางแทน เขาเป่าชื่อๆมันก็ง่ายถ่วน แต่กูก็บ่ยอมแพ้เด้กูก็เขียนไว้ให้โลดเด้ แม่นบ่เชื่อ
แม่นอยู่ปู
นั่นเด้กูก็ฮู้อยู่ว่ามันจะเตะของกูเนาะ
เดี๋ยวมาเป็น 1661เลยเห็นบ่
กูก็เอาไว้ซะ เอา เลขตัวนี้เด้อ ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวนี้ จับใส่ได้คือ2กับ3น้อย2กับ3ตัวเด่นๆที่มันซนกันบอกอันนี้เอาไว้พิจารณาเนาะ ปูใจดี เก้าชี้ตัวเดียวยัน
ไม่จะให้ไหว้
อย่าพลาด กูบอกเด็กบอก แต่บ่รอดดอกว่าอันนี้ไข่มดแดงนี่เจ้าไปแง่ไข่มดแดงตึงเงึดตึงเงึดตึงเงึด
แม่ยายดาน่ะ แม่ยายดา แอมจะไหว้ปู่ นั่นแอมจะไหว้ปู่
อยากได้พวนก็ไปเอาทางโน่นเด้อ
บอกน้องแน่นะ
อยากได้ทรัพย์ก็มาเอากับกู กูบ่ให้พรดอกมือนี่ กูได้เอาอันกุหลาบมาให้กูนี่มือนี่ช่วยๆ กับดอกบัวช่วยๆนี่เด้อ มีแต่ได้กับได้เด้
สาธุ
ได้1 ล้านบ่พอได้2 ล้าน10 ล้านพุ่นเด้
สาธุ
แต่บัดนี้กูจะแก้มาจังไดล่ะถึงจะพองวดน่ะ กูเขาคือเป็นแต่เอาของกูหลาย งวดเมื่อกี้นี่เนาะกูเอามา17 ล้านกับ16 ล้านพุ่นเด้ งวดนี้เอามา50 ล้านโลดเนาะ
ครับปู่ สาธุ
ไปบ่ได้พุ่นเด้อ พุ่นพุ่นเห็นบ่น่ะทะเลน่ะ ไปบ่ได้50 ล้านลงไปทะเลเลยเด้อ ทะเลกูน่ะ นาคก็มาเก้าองค์พุ่นน่ะ กูได้บ่ฮู้จักนาคทั้งเก้าพระองค์น่ะไป นอนเว้นเลยเด้อ จังได้50 ล้านก็ได้
บ่ทันเงินเหรียญบ่
อันแง่ไข่มดแดงนี่ล่ะ เข้าใจบ่ชื่อ บักชื่อคือเงียบเดี๋ยวเอาให้มันจักเป็กเนี่ย
นั่นแหล้ว
มันเงียบ
มันบ่เว้า
เว้านำตัวเพิ่นเว้านำ
มันเว้ากับบูบูเฮา มันบ่เว้าก็ถามหา
ก็หาพอเดี๋ยวอีกบ่โดนก็ได้ไปอะนะอันแนวมา ถึงเวลาแล้วสิให้ไปสิขานฟังจุ่ม
บูนี่เอียงได้เป็นอย่างงี้
ยัง เสียงกูมาถ้าว่าบ่ฮอด50 ล้านเสียงกูโลด เอาอันใหม่เนี่ยนะ วัดนี้มันสิบ่ต้องบ่ได้ออก บ่อึดเด้ล่ะ ต้นลูกจิตลูกห้าเว้ย กูย่านมัน อัน คือปัจจัยกูไปบ่หมด เอา50 ล้าน กับ92 ล้านโลดเนาะ แม่นบ่เชื่อ
ครับ ครับ
ครับ
เสียกระสอบปุ๋ยพุ่นละปูมาใส่เอาโลด
ฮะ ตัวคุยคือหยังวะ
สูตรมาอย่าง
เอากระสอบมาใส่เอาซับ
ถุงใหญ่ถุงใหญ่
สูตรมาหาเพิ่น
ปูแม่ ปูเอามาให้แม่
สูตรมา
ไม่ใช่หีบหรอก
บ่สูตรไว้ก็เราตีนครับ
ใส่หีบก็ได้ปู
บ่
เอาหีบมาใส่หีบบักใหญ่มาใส่
หีบใหญ่ๆนะเด้อ
จ้า
เอาเรือสุวรรณหงส์มาเก้าคันบุญได้มื้อนี้
สาธุ
เห็นบ่พุ่นน่ะจอด
โอ้สุวรรณหงส์มาเก่าขั้น เก่าเด่นเก่าเนาะ
ที่สองใจเขา
950 บ่ เออ
เออ ไม่เห็นเด้อ
ธิดา
50เนาะครับ
อีเท่า
อ๋อครับเลขปูก็ได้แล้วชัดเจนนะครับเนาะ950นะพี่น้องครับ เป็นบาตัดลังคิมนะมีวงนั่น902นะพี่น้องเนาะ เลข4ตัวกอดข้อกันนะพี่น้องเนาะ ขีดอยู่ที่7กับ9เนาะครับเนาะแต่คนว่าเอาเรือมาเก่าลำเนาะ950 90 95เนาะจับเอา4ตัวกอดข้อกันเนาะ คงที่ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ งานบุญบั้งไฟปูเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้แค่นี้ก็เนาะคลิปหน้าพอแม่ก็คำว่าสวัสดีครับผม